รักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสามวันต่อมาโซนาบอกเอเรนาว่าเธอสงสัยว่าโซฮาจะสอบตกวิชาคณิตศาสตร์ได้อย่างไรเอเลนาบอกอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นที่โรงเรียนโซนาบอกเธอจะไปพบครูในวันพรุ่งนี้เอเลนาตกใจเมื่อรู้จักโซนาว่าวิกกี้ทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหารบอกว่าวิกกี้ไม่ได้บอกอะไรแก่เธอเลยโซนาบอกว่าวิกกี้คงไม่อยากให้เอเลนาเห็นเขาในสภาพนี้ราฮาได้ยินการสนทนาเกี่ยวกับวิกกี้ก็รู้สึกสะเทือนใจต่อมาโซนากลับมาที่บ้านของเธอและแสดงกระดาษข้อสอบให้อัชชาดูอัชชาบอกโซนาว่าดูเหมือนโซฮาจะรู้คำตอบแต่ตั้งใจเขียนคำตอบผิดเพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากโซนาและเดฟพวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจลูกเท่าที่ควรพวกเขาควรจะพยายามให้มากกว่านี้ที่บ้านเดฟบาดีเห็นราฮาร้องไห้ก็สงสัยราฮาบอกว่าวิกกี้ทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหารเธอได้ยินโซนากับเอเรนาคุยกันบาดีก็ปลอบว่างานทุกอย่างล้วนแล้วมีความสำคัญเท่าเทียมกันต่อมาเอเรนาพาโกรูและโซฮาไปร้านอาหารที่วิกกี้ทำงานอยู่วิกกี้ตกใจเมื่อเห็นพวกเขาโกรูดีใจคิดว่าวิกกี้มาเซอร์ไพรส์เขาวิกกี้ถามเอเรนาว่าใครเป็นคนบอกเธอว่าเขาทำงานที่นี่เอเรนาบอกว่าโซนาจากนั้นเธอก็บอกโกรูว่าวิกกี้ทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหารอยู่ที่นี่โกรูถามเอเลนาว่าทำไมวิกกี้ถึงไม่ขอโทษเดฟและกลับไปอยู่ที่บ้านเอเลนาบอกพวกเขามาที่นี่เพื่ออวยพรให้วิกกี้โชคดีกับการทำงานโกรูก็ยืนกรานให้วิกกี้ไปส่งเขาที่โรงเรียนวิกกี้ขออนุญาตเจ้านายเขาบอกว่าเขาจะทำงานล่วงเวลาให้เอเลนารู้สึกสงสารวิกกี้ต่อมาวิกกี้มาส่งโกรูกับโซฮาที่โรงเรียนเดฟกับโซนาก็มาที่นั่นพวกเขาเห็นวิกกี้กำลังเล่นกับเด็กๆและโซฮาก็สะดุดล้มเดฟไม่พอใจวิกกี้วิกกี้บอกเดฟว่าโซฮาก็เป็นเหมือนลูกสาวของเขาทำไมเขาถึงจะต้องทำร้ายเธอด้วยเดฟตบหน้าวิกกี้โซฮาและโกรูบอกให้เดฟให้อยู่ห่างจากวิกกี้และเดฟก็ทำตัวไม่ดีต่อมาที่บ้านเดฟราฮาถามเดฟด้วยความไม่พอใจว่าทำไมเขาถึงตบหน้าวิกกี้ต่อหน้าเด็กๆเดฟบอกก็ทำถูกแล้วและเขาจะทำอีกในอนาคตราฮาบอกเดฟเองก็เคยทำผิดพลาดมามากมายเขาทอดทิ้งโซนาไปเจ็ดปีและไม่สนใจอิสวรีกับน้องสาวของตัวเองอีกทั้งเขาก็ไม่ได้ถูกกดดันเพราะบ้านหลังนี้เป็นของเขา บาดีก็พาราฮาเดินจากไปเดฟถามแม่ว่าแม่คิดว่าเขาทำผิดหรือไม่อิสวรีบอกเขาทำผิดเขาไม่ควรจะตบหน้าวิกกี้ต่อหน้าเด็กๆต่อมาเดฟนั่งเศร้าอยู่ในห้องโซนาเข้ามาหาเดฟบอกเธอว่าเขาแค่ต้องการจะปกป้องเธอกับโซฮาเท่านั้นและสิ่งที่เขาทำมันผิดโซนาปลอบว่าบางครั้งคนเราก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดโดยที่ไม่รู้ตัวและคิดว่ามันถูกต้องรักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสี่ที่ห้องโถงบาดีปลอบราฮาว่าเธอควรให้อภัยเดฟและมันเป็นแค่เรื่องพี่น้องทะเลาะกันอิสวรีมาขอโทษราฮาแทนเดฟราฮาถามว่าเดฟไม่ยกโทษให้วิกกี้แล้วอิสวรีจะให้เธอยกโทษให้เดฟได้อย่างไรอิสวรีบอกเธอเองก็ต้องการให้วิกกี้กลับมาอยู่ที่นี่ทุกคนจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเธอได้บอกเดฟเป็นครั้งแรกว่าเขาทำผิด บาดีมาหาเดฟที่ห้องว่าเดฟไม่ได้ผิดเดฟบอกว่าวิกกี้พยายามทำร้ายครอบครัวเขามาหลายครั้งแต่ทุกคนต่างก็โทษว่าเป็นความผิดของเขาบาดีบอกว่าเดฟทำถูกแล้วที่ตบหน้าวิกกี้แต่เขาก็ไม่ควรทำต่อหน้าเด็กๆวันต่อมาที่ร้านอาหารวิกกี้กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานเอเรนามาหาเขาถามว่าทำไมเขาถึงไม่บอกเธอว่าเดฟตบหน้าเขาวิกกี้บอกเขาไม่มีอะไรที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาไม่อยากเผชิญหน้ากับเดฟเอเรนาบอกว่าเดฟทำผิดส่วนที่บ้านเดฟโกรูมาบอกโซนาว่าโซฮากำลังหนีออกไปจากบ้านโซนารีบมาหาลูกที่ห้องเห็นโซฮากำลังเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าโซฮาบอกว่าเธอจะไม่อยู่ที่นี่แล้วเพราะพ่อทำร้ายวิกกี้โซนาพยายามอธิบายให้ลูกฟังโกรูบอกให้โซฮาไปทานอาหารกับเขาโซฮาก็ตอบตกลงและลงมาทานอาหารกับโกรูเดฟมาหาทั้งสองและขอโซฮาทานด้วยโซฮาบอกว่าเธอจะแบ่งให้เพื่อนเท่านั้นและเดฟไม่ใช่เพื่อนของเธอที่บ้านของโซนาโซราฟยืนกรานกับทุกคนว่าเขาจะเปลี่ยนห้องของโซนาให้เป็นห้องเด็กสำหรับลูกของเขาบีจอยไม่พอใจบอกเด็กต้องการความรักจากพ่อแม่ไม่ใช่ห้องขนาดใหญ่ส่วนที่บ้านเดฟเอเรนาจะพาโกรูออกจากบ้านไปอยู่กับวิกกี้ทุกคนต่างก็ห้ามเอเรนา เอเลนาบอกให้ทุกคนอย่าได้ห้ามเธอ เธอจะไปในที่ที่ที่เธอควรอยู่ บาดีบอกว่าเอเลนาอาจจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีก ราฮาบอกให้บาดีปล่อยให้เอเลนาไป โซฮาขอให้เดฟช่วยโกรู เดฟบอกให้เอเลนาอย่าแยกเขากับโกรูออกจากกัน เดฟก็กอดโกรูไว้ เอเลนาบอกเดฟว่าวิกกี้ต้องการเธอกับโกรูมากที่สุดในตอนนี้ เขาจะยอมให้วิกกี้กลับมาอยู่ที่นี่หรือไม่ เดฟยืนนิ่งเงียบ เอเลนาก็พาโกรูออกไปจากบ้าน ส่วนวิกกี้ได้รู้ว่าเอเลนาพาโกรูออกจากบ้านของเดฟ เขาคิดว่าแผนการเขากำลังได้ผล ตอนนี้ทุกคนจะอยู่ข้างเขา และเขาจะโต้ตอบเดฟอย่างรุนแรงที่สุดเดฟรู้สึกกระวนกระวายใจอยู่ในห้อง โซนาบอกให้เดฟผ่อนคลายและร้องไห้ออกมา เธอรู้ว่าเขารักโกลูมาก เธอกอดเขาและพูดปลอบใจ เดฟร้องไห้บอกว่าโกรูอยู่กับเขาในช่วงเวลาที่เธอกับโซฮาไม่ได้อยู่กับเขา โซนาก็ปลอบว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยรักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าคืนนั้นอิสวรีปลอบโซฮาไม่ให้ร้องไห้บอกว่าโกรูจะล้อเธอที่โรงเรียนได้ต่อมาอิสวรีมาหาเดฟที่ห้องบอกว่าโซฮาเสียใจเมื่อโกรูไม่อยู่ที่นี่แม้แต่เดฟเองก็ยังเสียใจต้องการจะให้โกรูกลับมาเช่นกันวันต่อมาที่บ้านของโซนาเอเรนาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังอัชชาถามว่าทำไมโซนากับอิสวรีถึงไม่บอกเรื่องนี้ให้แม่รู้ให้เอเรนาบอกเธอถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านของเดฟเดฟมาหาโกรูที่โรงเรียนพยายามจะคุยด้วยโกรูบอกเขาไม่อยากคุยกับเดฟถามว่าทำไมเดฟถึงปล่อยให้เอเลนาพาเขาออกจากบ้านเดฟพยายามพูดโน้มน้าวให้โกรูกลับไปอยู่ที่บ้านของเขาโกรูบอกว่าเอเลนาห้ามไม่ให้เขาเจอเดฟอย่างเด็ดขาด โซนามาที่บ้านของวิกกี้บอกเอเลนาว่าเดฟต้องการให้โกรูกลับไปอยู่บ้านของเขาเอเลนาบอกโกรูจะไม่กลับไปโดยไม่มีวิกกี้พวกเขาจะกลับไปก็ต่อเมื่อเดฟบอกให้พวกเขากลับไปวิกกี้มาเห็นโซนายืนอยู่หน้าประตูจึงถามว่าทำไมเธอถึงไม่เข้ามาในบ้านเขาถามเอเลนาว่าทำไมเธอถึงไม่ให้โซนาเข้ามาในบ้านเอเลนาบอกเธอจะให้โซนาเข้ามาในบ้านถ้าโซนามาพบพวกเขาแต่โซนามาเพื่อจะพาโกรูกลับไปที่บ้านของเดฟโกรูวิ่งหนีไปด้วยความไม่พอใจ วิกกี้บอกเอเลนาว่าเขาจะไปอธิบายให้โกรูฟังและเดินจากไปเอเลนาบอกโซนาว่าเธอคงเห็นแล้วว่าวิกกี้เปลี่ยนไปมากแค่ไหนแต่เดฟยังคงไม่เปลี่ยนแปลงต่อมาโซนากลับมาที่บ้านของเดฟเดฟถามเธอว่าโกรูกลับมาด้วยหรือไม่โซนาปฏิเสธเดฟรู้สึกเศร้าบอกเขาไม่สามารถอยู่ห่างจากโกรูได้เขาอยากให้โกรูกลับมาที่นี่โดยเร็ววันต่อมาเดฟแต่งตัวในชุดลำลองโซนาถามว่าเขาจะไปไหนเดฟก็โกหกว่าเขาจะไปพบลูกค้าโซนารู้สึกแปลกใจที่เดฟแต่งตัวแบบนี้ไปพบลูกค้าเธอมาหาโซฮาที่ห้องบอกให้โซฮาเตรียมตัวไปโรงเรียนโซฮาบอกเธอจะไม่ไปโรงเรียนจนกว่าโกรูจะกลับมาที่นี่เดฟมาหาโกรูที่โรงเรียนและขอโทษโกรูโกรูเห็นเดฟก็ดีใจเดฟบอกพวกเขาจะไปขี่รถเล่นกันโกรูบอกพวกเขาจะกินไอศครีมด้วยต่อมาเดฟก็พาโกรูกลับมาที่บ้านของเขาอิสวรีเห็นโกรูก็ดีใจร้องเรียกราฮากับบาดีราฮามากอดโกรูถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างโกรูบอกเขาสบายดีบาดีบอกว่าทุกคนนั้นคิดถึงโกรูมากโกรูบอกเขาเองก็คิดถึงทุกคนเช่นกันโซนาบอกอิสวรีว่าเดฟคงตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเองแล้ววิกกี้มาที่บ้านเดฟราฮาเห็นวิกกี้ก็ดีใจบอกให้เขาเข้ามาในบ้านวิกกี้ปฏิเสธบอกเขามาพาโกรูกลับไปเพราะเดฟพาโกรูมาที่นี่โดยไม่ได้บอกเขาก่อนอิสวรีตกใจมองไปที่เดฟราฮาก็ยืนกรานให้วิกกี้เข้ามาในบ้านวิกกี้บอกเขาทำไม่ได้เขาบอกให้โกรูไปโรงเรียนกับเขาและเขาจะต้องกลับไปทำงานต่อเดฟบอกวิกกี้ว่าโกรูจะอยู่ที่นี่และจะไม่ไปไหนทั้งนั้นวิกกี้บอกเดฟว่าตอนนี้โกรูกับโซฮาจะต้องไปโรงเรียนเดฟบอกวิกกี้ว่าเขาจะไปส่งเด็กๆเองแต่โซฮากับโกรูบอกให้วิกกี้ไปส่งพวกเขารักนะพ่อยาหยีต้นฉบับตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบหกต่อมาเดฟมาที่ห้องของเขาโซนาถามเขาว่าทำไมเขาถึงที่พาโกรูมาที่นี่โดยไม่บอกให้วิกกี้กับเอเรนารู้ก่อนถ้ามีคนพาโซฮาไปบ้างจะเป็นอย่างไรเดฟบอกเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นโซนาถามว่าทำไมเขาถึงได้พาโกรูมาที่นี่เดฟก็บอกว่าถึงแม้วิธีการที่เขาพาโกรูมาจะไม่ถูกต้องแต่ทั้งครอบครัวก็มีความสุขมากเมื่อได้เห็นโกรูโซนาก็เดินจากไปด้วยความไม่พอใจ ต่อมาโซนามาที่บ้านเธอบอกโซรับว่าเขาสามารถใช้ห้องของเธอทำเป็นห้องสำหรับลูกของเขาได้โซรับได้ยินก็ดีใจบีจอยบอกโซนาว่าเขาเก็บข้าวของในวัยเด็กเธอใส่กล่องเอาไว้แล้วอาชาพาโซนามาที่ห้องโซนาบอกแม่ว่าเธอกับเดฟทะเลาะกันอาชาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไม่อย่างนั้นพวกเขาจะแสดงความรู้สึกต่อกันได้อย่างไรที่บ้านของเดฟราฮาถามบาดีว่าเขาเห็นหรือไม่ว่าวิกกี้ดูเปลี่ยนไปแต่เดฟยังคงเป็นเหมือนเดิมบาดีบอกเดฟยังคงรักและคิดถึงเอเลนากับวิกกี้ราฮาถามว่าเขาจะออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วยหรือไม่และเธอไม่ต้องการจะอยู่ห่างจากเขาในวัยนี้แต่เพื่อความรักของลูกเธอสามารถทำได้ทุกอย่างโซนาก็ได้ยินการสนทนาของราฮากับบาดีวันต่อมาโซนาอยู่ที่ออฟฟิศได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียนแจ้งว่าโซฮาไม่ได้ไปโรงเรียนเดฟมาพบครูประจำชั้นครูบอกว่าโซฮาไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้วและวันนี้ด้วยเดฟรู้สึกประหลาดใจต่อมาเดฟกับโซนาเห็นโซฮายืนอยู่คนเดียวที่นอกโรงเรียนจึงได้เดินมาหาโซฮาถามเดฟกับโซนาว่าพวกเขารักเธอหรือไม่เดฟกับโซนาบอกว่ารักโซฮาบอกว่าเธอหิวมากและชวนพวกเขากลับบ้านต่อมาเดฟกำลังขับรถถามโซฮาว่าการเรียนเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้โซฮาบอกทุกอย่างเรียบร้อยดีเดฟไม่พอใจที่ลูกโกหกแต่โซนาก็หยุดเขาไว้จากนั้นโซนาบอกให้เดฟหยุดรถเพราะเธอมีธุระบางอย่างต้องไปทำเดฟบอกโซนาว่าเขากับลูกจะรอเธอโซนาบอกว่าโซฮาหิวให้เขาพาลูกกลับบ้านไปก่อนต่อมาโซนามาที่บ้านของวิกกี้พยายามโน้มน้าวให้เขากับเอเรนากลับไปอยู่ที่บ้านวิกกี้บอกโซนาว่าเขารักศักดิ์ศรีของตัวเองเขาจะไม่กลับจนกว่าเดฟจะบอกให้เขากลับโซนาบอกว่าวันเกิดของโซฮาใกล้จะมาถึงแล้วเธอหวังว่าพวกเขาจะไปร่วมงานวันเกิดได้วิกกี้บอกถึงอย่างไรพรและความรักของพวกเขาจะอยู่กับโซฮาเสมอโซนากลับมาถึงบ้านบอกอิสวรีว่าวิกกี้กับเอเรนาจะไม่กลับมาที่นี่จนกว่าเดฟจะบอกให้พวกเขากลับมาเธอเห็นว่าวิกกี้เปลี่ยนไปแล้วแต่เดฟจะไม่เข้าใจและถ้าเธอพูดกับเขาเขาก็จะต้องโกรธโซนาหันหลังกลับไปเห็นเดฟยืนฟังเธออยู่